แต่ว่ากราฟิกชิปของเขา performance จะดีมากนะครับการที่สลับไปเมนูต่างๆเนี่ย มันจะ เห็นไหมฮะว่าจะ smooth มาก ทำได้ไหมวิดีโอก็ยังเล่นอยู่ นะครับ ง่ายมาก ไปปุ๊บมันก็ไปแต่มันก็จะไปอยู่ในหน้าจอที่เป็น multi-touch ตรงนี้อยู่ นะครับแอปพลิเคชันที่เราเพิ่งเล่นไปเนี่ยล่าสุดเนี่ยจะอยู่ที่มุมซ้ายเสมอเพื่อง่ายต่อการค้นหา
บนซ้ายใช่ไหมครับ
ฮะบนซ้ายเสมอครับเราสามารถกลับไปยังแอปพลิเคชันที่ต้องการได้นะครับแล้วเล่นต่อได้
อืม
ครับ ตัวลำโพงฮะเสียงลำโพงจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ตัว ขอบตัวเครื่องเนี่ยทำมาแบบไม่มีขอบเลยเพราะว่าเราเน้นการสไวป์มันก็จะง่ายมากสลับไปนะครับถ้าเวลาควบคุมด้วยมือเดียวเนี่ยมันจะสะดวกมากเราไม่ต้องเลื่อนนิ้วมาข้างล่างเพื่อจะกดปุ่มแอปพลิเคชัน
ที่ผมอยากเห็นระบบของการใช้ครับของการพิมพ์
ของการพิมพ์นะครับอย่างเช่นผมเข้า message นะครับแล้วผมก็กด เพื่อจะพิมพ์ นะครับ
ตอนนี้ไม่มีคีย์บอร์ดไทย
ตอนนี้ยังไม่ได้ลงมายังไม่ได้ลงคีย์บอร์ดไทยแล้วก็ มันก็จะสามารถเป็นได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน นะครับ เป็นได้ทั้งแนวนอน สมมุติว่าเดี๋ยวผม cancel ไปก่อนที่ผมชอบมากคือวิธีการเปลี่ยนภาษาเดี๋ยวผมขอ ลองติดตั้งคีย์บอร์ดเพิ่มเติม นะครับอยู่ที่ตรงนี้ Text Input นะครับตอนนี้ผมติดตั้งคีย์บอร์ดไว้หนึ่งอันคือ English UK สมมติผม รู้ภาษาฝรั่งเศสผมติดตั้งคีย์บอร์ดฝรั่งเศสไปด้วย แล้วก็รู้ภาษาของดัช ตั้งอันนี้ไปด้วย โอเค นี่สมมติกลับไปลอง เขียน message ใหม่ นี่เราก็พิมพ์ตึ๊ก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 เอ้ยไปที่นี้แล้วพิมพ์ตึ๊กตึ๊กตึ๊กของเราไป นะครับแล้วเราอยากจะเปลี่ยนภาษาฟึบ
อ๋อ เปลี่ยนทั้งคีย์บอร์ด
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเป็นของฝรั่งเศสแล้ว นะครับแล้วถ้าสมมติผมอยากเปลี่ยนไปอีกภาษาหนึ่งนี่เปลี่ยนเป็นภาษาดัตช์
อันนี้รองรับได้กี่ภาษาในแป้นนะครับหรือว่าเลือกได้หมดเลย
มันเลือกได้หมดเลย
โอ้
เลือกได้หมดเลย นะครับ
แล้วมันมีสามารถคีย์ลัดแบบว่าสมมุติว่าเปลี่ยนไปใช้ภาษาจีนเนี่ยครับ
ครับ
แต่ว่าจะกลับมาอังกฤษสมมุติว่าภาษาจีนอยู่อันที่10แต่ว่าอังกฤษอยู่อันที่5เงี้ยครับ
มันจะต้องวนแต่ว่าปกติแล้วเราจะไม่ลงเยอะขนาดนั้น
ก็ต้อง วน
ปกติเราก็จะลงแค่
เออใช่ใช่
อังกฤษจีนไทย
ก็สามตัว
ถ้าเป็นอย่างนั้น 3 ตัวก็เยอะละฮะแต่ว่าถ้ามี3คีย์บอร์ดเนี่ยเวลามันเปลี่ยนไปมันก็เร็วกว่าสมัยก่อนที่เราต้องกด
ก็หนาวแล้ว ใช่ ต้องกด
อะไรต่างๆใช่ไหมฮะ จะใช้งานง่ายมาก
แล้วโชว์ไอ้ตรง
ครับ
performance ของเว็บเบราว์เซอร์ได้ปะครับ
ตัวเบราว์เซอร์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัว network เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูแต่เมื่อกี้ตอนที่เราลองเล่น NFC กัน
โหเน็ตที่นี่แย่มากเลยใช่ครับ
ไม่ค่อยมา ไม่ค่อยมาก็พยายามหา
อันนี้เขาจะโชว์เว็บที่เปิดไปก่อนหน้าเหรอครับหรือ ไอ้หน้าแรก
อ๋ออันนี้เป็นตัวคล้ายๆกับตัว bookmark ที่เขาโชว์พวกเรื่องของ N9 ข้อมูลของ N9 ว่าข้อมูลเล็บ Nokia N9 อะไรอย่างนี้ นะครับ
เข้าใจครับเน็ตที่นี่ <laughs> เป็นเพราะเน็ตที่นี่ฮะ
เรื่อง Flash อะครับ
โอ้
หมายถึงตัวเบราว์เซอร์นี่
ตัวนี้เบราว์เซอร์เนี่ยรองรับ HTML5
เบียร์อยู่บนนี้แล้วบนโต๊ะแล้ว
นะครับก็จะเป็นเบราว์เซอร์ใหม่สุดเลย
ทีนี้หมด
แต่อันนี้ก็
การ
<laughs>
นี่แหละที่มักในโมจิ
อ่ะ
มาละ
ยังมา
โมจิ
โอเค นะครับ ตัวเบราว์เซอร์เองเนี่ยก็ รองรับ multi touch นะครับ นี้ช้าหน่อย นะครับก็จะสามารถ ทำ นี่พอได้แล้ว double click ก็จะซูมได้อะไรอย่างนี้ นะครับ ตัว performance เนี่ยผมว่า สบายเลย
จะขายเดือนไหนครับ
อันไหนนะฮะ
จะขายเดือนไหนฮะ
ของจะเข้าประมาณไตรมาสที่
ไตรมาสที่
ไตรมาส
4
สี่
ที่สี่
ไตรมาสที่4 ราคาเนี่ยเขายังไม่กำหนดแต่เขาจะประกาศตอนใกล้ๆแล้วก็จะมี2เวอร์ชันนะฮะ
พี่ดู
อ๋
16 กิก
อ
กับ
สาม
เอามาสองตัว
64 กิก
สอง
เลย
64เลยเหรอฮะ
มี64กิกด้วย
อ๋อสี่กิกใช่
คือเอามาสองตัวเลย
ครับ
สองตัวเลย
ครับผม
พี่ผมอยากดูเบราว์เซอร์อีกทีนะครับ
เบราว์เซอร์
ถ้าสมมุติว่าผมต้องการรูปภายในเบราว์เซอร์เนี่ยครับในของ
จิ้มนี้เลย
MeeGo เนี่ยมันทำได้ป่ะครับ
อ๋อ
ยังไม่เคยลองเลยเนาะ
จิ้มเอา save รูปมาได้
กดค้างไว้หรือเปล่า
แน่
เจ้า
นั่น
Save to Gallery
save to get
โอ้
เออเว้ย
ว้า ว
เออว่ะ
<laughs> ผมยังไม่เคยลอง
ก็โอเคนะ ก็โอเค
ครับ
แล้วเข้ามากี่สีครับหรือว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
นะฮะ จะสามสีฮะ
อ๋อสามสี
มีสามสีสีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีดำ
อืม
ฟ้าชมพูดำ
ครับสามสี
สองขนาดใช่ไหมครับ
สองความจุ
16 กิกกับ
สองความจุ
64 กิก แต่ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนจะเข้ามาก่อนไหนจะเข้ามาทีหลังต้องคอยติดตามข่าวตอน
โลกเร็วไหมครับ
ไตรมาสที่สี่
ใกล้ๆ ประมาณไตรมาสที่
เขาที่มองสาธิตนี่น่าสนใจมาก
มองกล้องเลยครับน้องกล้อง
<laughs> เจ๋งนะฮะ
ครับลองกล้อง นะครับ
เฮ้ยวันนี้แจกเครื่องนี้ปะ อ๋อ เสียหมดเลยฮะความลับ
ตัวกล้องเนี่ย
ไปตัดเสียงออก
เดี๋ยวนะฮะตอนนี้พวก accept term ตัวกล้องเนี่ยเนื่องจากว่าเขาใช้เลนส์
ตัวเนี้ยมา
Carl Zeiss นะครับเวลาถ่ายในที่ที่แสงน้อยเนี่ย ก็จะค่อนข้างดี นะครับเหมือนกับ N8 ถ้าใครเคยได้ลองเล่นคุณภาพกล้องของ N8 แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยไม่แพ้ N8 แค่ resolution ต่างกันเท่านั้นเองนะครับ N8 ของเขา12 ล้านตัวนี้เนี่ย8 ล้าน นะครับเวลา ก็ยังไงดี สมมุติว่าทางนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายนะจึ๊ก นะครับไวไวมากเสร็จแล้วเมื่อกี้ แล้วผมกดตรงนี้เพื่อกลับไปดูภาพที่ถ่ายเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันจะ capture ได้ค่อนข้างดี แล้วก็ noise ก็จะไม่ค่อยมี
อืม
ผมสามารถที่จะกลับไป นะครับ สามารถทำได้ แล้วก็สามารถที่จะโฟกัสได้ตามตำแหน่งต่างๆที่ต้องการ
อ่าฮะ แล้ววิดีโออะครับสามารถ touch โฟกัสได้ด้วยไหมครับ ตอนถ่ายวิดีโออ๋อครับ
ไม่เคยลอง
ลองได้ไหมครับ
ลอง
ลองได้ฮะลองได้เอ๊ะนิดนึงแล้วพอเวลาที่ตะแคงมาอย่างนี้ไอตัวไอคอนเนี่ยมันก็จะพลิกมาด้วยถ้าตะแคงมาอย่างนี้ไอคอนมันก็จะพลิกมานะครับว่าเป็นลูก
อ๋อครับ
ครับ
เล่นเล็กๆน้อยๆลองวิดีโอ ตึ๊ด
อ๋อเปลี่ยนได้เหมือนกัน
อ๋อ เออ touch โฟกัสแม้แต่วิดีโออืม
ครับ นะครับ
นี่ก็เป็น continue ใช่ป่ะครับ
อ๋อ ไม่เคยใช้วิธีนี้เลยฮะ แล้วก็ นะครับลองกลับไปดู นะครับ ก็พอได้ในที่ที่แสงสลัวสลัวอย่างนี้พอได้
ครับ
นะครับ
ถ่ายได้ดีอย่างนี้เรื่องของแบตเตอรี่ที่เข้ามาใช้อ่ะพี่มันเป็นอะไรอ่ะ
แบตเตอรี่เนี่ยเป็นลิเธียมขนาดพันถ้าผมจำไม่ผิดนะ1,450
ขนาด
มิลลิแอม
1,400
ก็ได้
1,450 มิลลิแอมก็ใหญ่นะฮะก็ใหญ่
ก็ยังโอเค ก็เยอะอยู่
ก็เยอะ
เต็มเบ็ดเลยอ่ะ
ครับ
อืม
และ
ยัดในตัว
เวลาใช้เสร็จแล้วก็สวายไป
แต่ตอนนี้ยังไม่รองรับ
นะครับ
landscape หรือเปล่าครับ
อันไหนฮะ
หมายถึง ไอตัว UI หลักหรือว่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นแบบ portrait อย่างเดียวใช่ไหม
UI หลักเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น Portrait ครับ
อืม
ยกเว้นในบางแอปที่เขารองรับ Landscape อย่างเช่นพวกเว็บอย่างนี้เขาก็จะรองรับอันที่มันเป็น Landscape
อ๋อ
แอปพลิเคชันที่เอามาลงนี้ก็คือแล้วแต่ที่จะทำว่าเป็น Portrait หรือ Landscape ได้
ใช่ครับ แล้วแต่เพราะว่าอย่างแอปบางประเภทเนี่ยอย่างของ AP เนี่ย เวลาที่อ่านข่าว ของ AP เนี่ย เวลาที่ผมใช้เองรู้สึกว่าถ้าเป็น landscape เนี่ยมันจะอ่านได้ครบเยอะกว่า
อืม
นะครับอย่างเวลาอีเมลเนี่ยถ้าแนวตั้งผมไม่ค่อยถนัดแต่ถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอ่านเมลได้เร็ว
อืมรุ่นนี้คือไม่สามารถเปลี่ยนแบตเองได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับจะเป็นวัสดุชิ้นเดียวเลยจะไม่มีรอยต่อไม่มีอะไรเลย
โอเค
ครับ แล้วก็ข้างบนก็จะมี shortcut ต่างๆ
เป็นกอริลลากราส หรือเปล่า เป็นกอริลลากราสหรือเปล่า
ถ้าตามสเปคน่าจะใช่แต่ต้องเดี๋ยวผมต้องไปดูสเปคที่เป็น technical detail อีกทีหนึ่ง
ครับ ผมไม่เป็นไรฮะซื้อมาก็ติดกันรอยอยู่ดี
เพราะว่าถึงแม้ให้เป็น
<laughs> เป็นกอริลลาก็เป็นรอยได้
glass แบบนั้นถ้าไปอยู่กับกุญแจนะ
<laughs>
ก็
ก็เรียบร้อยเหมือนกัน
เรียบร้อยเหมือนกันฮะ ส่วนใหญ่เราก็จะไปติด
บางทีเช็ดด้วยผ้าก็ขึ้นขนแมวเหมือนกันครับ
อ๋อใช่ผ้านี่ต้อง
ที่เวลา
เจอฝุ่นเข้าไป
ระวัง
โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับเวลามันจะมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งเวลาเปิดใช้แอปเยอะ
ให้
ครับ
ๆไอตัวเนี้ยมันมีตัว Manage ในเรื่องของ task ต่างๆของตัวโปรแกรมอ่ะคือแบบบอกว่า ROM CPU ใช้ไปเท่าไหร่
ตัวเนี้ยผมว่าทำ
RAM ROM ตอนนี้กำลังใช้เท่าไหร่
Status
status
ได้ไหมครับ
status Utility พวกนั้นผมคิดว่าหลังจากที่เขาเริ่มขายแล้วเนี่ยแอป Utility เนี่ยน่าจะมีมากขึ้นเรื่อย
ใช้แอปเพิ่ม
แต่คือของตัวระบบคือไม่ได้ให้มาไว้
ๆนะครับ ไม่ได้ให้มาไว้ แต่ว่าผมเคยเห็นของพวกที่เขาเป็นพวก testing เนี่ยเขาก็มีบอกว่าเขามีเช็ค frame rate เช็คอะไรพวกนั้นคือมัน
อ๋อก็คือมี
อืม
สามารถเขียนโปรแกรมขึ้นมาได้ นะครับ ก็เวลาเปิดแอปเยอะๆก็
แล้วโปรแกรมเกี่ยวกับ พวก
ค่อนข้างโอเค
ไอเนี้ยครับพวก organizer พวกอะไรเงี้ยครับสมบูรณ์แค่ไหนครับเช่นพวกแบบ
ครับ ตอนนี้พวก calculator อะไรต่างๆ เนี่ยก็มีพวก document ที่เวลามี attach mail มาพวก Word อะไรพวกนี้ Excel อะไรเงี้ยก็เปิดได้
ครับ แล้วแก้ไขได้ไหมฮะหรือว่า
นะครับ แก้ไขได้หรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่แน่ใจ
อ๋อครับ
ครับ
แต่การเล่นโซเชียลนี่ก็คือสมบูรณ์ใช่ไหมฮะ
การเล่นสมบูรณ์ฮะ พวก Facebook พวก Twitter
โชว์ Facebook อะไรให้หน่อยได้ดูว่าครับว่ามี UI เป็นยังไง
UI มันจะ
อ๋อต้อง login ก่อน
ต้องล็อกอินก่อน UI มันก็จะ คิดว่ามันคล้ายๆกับอะไร
เหมือน Android <laughs> อ๋อ
แต่ว่ามันจะดีกว่าตรงของ Symbian เพราะอันนี้เขาเขียนมาใหม่เลยสำหรับ
ครับ
MeeGo
อ๋อเขียนใหม่เลย
ใช่ เนี่ย อันนี้เปิดไว้ก็เยอะเยอะอยู่เหมือนกันตอนนี้ก็12แอป ก็ยังโอเคนะ
เออก็ยัง
ก็ยังโอเค
ลื่นอยู่
อันนี้พวก
รอลุ้นอย่างไม่ได้จะค้าง <laughs> แต่ก็ยัง
<laughs> โอ้โหนี่
พูดเล่นนะพูดเล่น
ยัง คงไม่ค้างง่ายๆนะครับ
อืม
แต่นี้มันยังไม่ใช่ซอฟต์แวร์ที่ขายจริง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์ที่ขายจริงเนี่ย performance มันจะดีกว่านี้อีก ผม
ดีกว่านี้อีก
คิดว่าอย่างนั้น
นี่ก็ลื่นมากเลยนะครับเออนี่
นะครับ
พี่
ก็ลื่นมากเลยนะเนี่ย
มันจะมีตัวจัดการในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ หมายถึงว่าเวลาโหลดมาปุ๊บก็อยู่ที่หน้าจอเลยเราสามารถรวมเป็นกลุ่มได้ไหมพี่ว่าอย่างเกมเนี้ยสร้างโฟลเดอร์มาอันหนึ่งแล้วก็เก็บเกมเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์นั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โฟลเดอร์เนี่ยตอนนี้ยัง สร้างไม่ได้
อืม
แต่ว่าเราสามารถ วันนี้ฝนตกนะ เดี๋ยวกลับไปใครระวังด้วย
<laughs> ครับพี่
นะครับอันนี้ก็จะขึ้นมานะครับ
ครับ
เราสามารถเรียงแอปได้ พอกดแช่เนี่ย ถ้าเราจะ uninstall ก็กดอันที่มันกากบาทตึ๊บๆก็จะ uninstall แต่ว่าเราก็ย้ายได้
อันนี้คือ uninstall เลย
ครับ
ย้ายจึ๊งย้ายเรียงของเราได้
อืม
แล้วรูปอื่นภาพอื่นที่มันไม่ได้มีรูปกากบาทนี่หมายถึงว่า
มัน uninstall
ลบไม่ได้
ไม่สามารถอ๋อ
ไม่ได้มันมากับ ROM
อ่า
ถ้าจะจัดเรียงเป็นตัวอักษรนี้ได้ไหมพี่
มือสั่นแล้วอ่ะ
ก็
ช่วยถือไหม
ไม่เป็นไร
เรียงต้องเรียงได้ฮะก็ต้อง
อ๋อสรุปมีโก้นี่ติดสัญญาให้พนักงาน
ถือได้
nokia ถือได้เท่านั้นใช่ไหม
ผมยังอยากมาจัดทุกๆเดือน
<laughs>
ยังอยากมาจัดทุกๆเดือน
โหแต่ว่าเจ๋งนะครับเนี่ย เจ๋งครับ
ขอบคุณครับ
ครับสัมผัสแรกรู้สึกน่าประทับใจ
นะฮะนี่ก็ นี่ หลายแอปแล้วนะเนี่ย ก็ยังโอเค
ก็ยังหมายถึงว่าแอปที่ผมเห็นหน้าตะกี้หมายถึงว่ายัง
ครับ
run อยู่ใช่ไหมครับยัง
ยังรันอยู่ยังรันอยู่ ครับ
ลองกลับย้อนกลับไปเปิดให้ดูได้ไหมฮะแอปที่เคยเปิดค้างไว้อะครับ
ครับ ยกตัวอย่างเช่น
เอาขอเป็น
นี่
โอเคพี่
เว็บ
เว็บนี่ดูชัดสุด ที่ YouTube อะครับพี่
อ๋อ
YouTube
ให้ YouTube มันรันไปแล้วกลับมาดู
อืม
อันนี้เมื่อกี้ผมเปิดแมปไว้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับ
อันนี้มันรันได้แล้วมันก็กำลังจะขึ้นมา
ต้อง login
ไม่เอา nokia เขา ต้องสงสัยต้อง login เขาถึงจะให้เล่น map ไม่เป็นไรไว้มาไว้ตรงนั้น เนี่ย ก็ เรียกว่า performance ก็ยังโอเคอยู่
โหแต่ไวนะเนี่ย
ไวดีครับ
รู้สึกเลยว่าไวมากเลย
ถ้าคนจะใช้ได้ขนาด
CPU 1 gig ครับ
1 gig ใช่ไหมครับ
Single Core
อ๋อเป็น single core อยู่โอ้โห
ครับ คิดก็คิดด้วยกัน
ก็ถือว่าทำได้ดี
Single Core ยังเร็วขนาดนี้ เพราะว่า MeeGo OS เนี่ยเราทำออกมาใหม่จริงๆ อันนี้เป็น
ยังไง base ก็คือ Linux อยู่ดี
โอ้แปลว่าระบบไม่กินสเปคเลยนะเนี่ย
พัฒนามาจาก Linux
เยี่ยมนะ ลื่นนะเนี่ยผมรู้สึกเลยอ่ะ
แล้วเขาเขียนมาดีไม่กิน resource เลย
เมโม
อืม
เมโมเมโมยังนั่นเลยยังทำให้คิดถึงอยู่เลย
นะครับ
อืม
ตัว MeeGo นี่ใช้ภาษาอะไรในการพัฒนาเป็นตัวหลักอะครับ
ไม่ได้เล่นนะตอนนั้น โหแต่น่าสนใจมากเลยนะ
Qt ครับ Qt แล้ว
Qt
base ของตัว
QT
Qt เป็นของอะไรพี่ หมายถึงว่า
Qt เป็น Qt เลยอะฮะ
เป็น Qt เลยเหรอครับ
เป็น Qt เลย
ไม่ได้แตกออกมาจาก C ไม่ได้แตกออกมาจาก
ใช่
Java ไม่ได้แตกออกมาจาก C ครับ
ใช่ครับยกเว้นว่าเขาจะเขียน ลึกๆบางอย่างที่ Qt ยังไม่มี API มารองรับ นะครับ
แอปก็โหลดง่ายเหมือน Symbian ด้วย
ครับ
ซื้อง่าย
วันนี้ท่าทางซีเรียสนะ
<laughs>
ถามเยอะมากเลยอ่ะ วันนี้ซีเรียส ถามเยอะมากเลย
พี่บอกว่าไปไกลๆ <laughs> อย่าถาม
สงสัยที่
กราฟิกก็โอเคถือว่าดีเยี่ยมเลยฮะ
ครับ
สวย iPhone ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
สวย iPhone 4เออสวย iPhone 4ด้วยดีดี
กราฟิกก็โอเคแต่ผมเล่นไม่เป็นเกมนี้
อันนี้เกมที่ทำมาเฉพาะเหรอฮะ
เกมของเกมล้อมฮะเกมกอล์ฟแต่เขา
ครับ
พี่หนึ่งไม่ได้
มีหลายแพลตฟอร์ม
เล่นกอล์ฟ
อ๋อ
ไม่ได้เล่น
<laughs> นึกว่าพี่หนึ่งเล่นกอล์ฟ
ไม่ได้เล่นโอเคผมคิดว่าเขาคงจะ
ครับ
เริ่มกันแล้ว
ใช่